สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เล่นไปเล่นมาครับวนมาอีกแล้ว PVP หมุนเวียนนะเผลอแป๊บเดียวครับวนมาอีกแล้วนะก็ในสัปดาห์ที่2ของทุกๆเดือนนะครับก็จะเป็น beta นะครับที่นำมาทดสอบดูก่อนนะครับอันนี้คือวนมารอบสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าเริ่มที่ไฟนะครับไม้ก็มาแล้วครับสุดท้ายก็เป็นน้ำนะครับส่วนแสงกับมืดมันสลับกันไปนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูก่อนผมยังไม่ได้รับการแจ้งมานะครับว่าแผนจากตัวเกมนะครับว่า beta จะจบที่รอบนี้แล้วกลับสู่เวอร์ชั่นปกติเลยไหมนะครับหรือว่าจะวนไปอีกแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะไหวนะผมคิดว่าน่าจะเป็น beta ขยายออกไปก่อนครับเพราะผมมองว่า สิ่งที่ผู้เล่น feedback เนี่ยมันเป็นไปในแง่ลบค่อนข้างจะเยอะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูนะว่าจบสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นยังไงนะไปเจอกันอีกทีนึงก็สัปดาห์ที่2ของเดือนกุมภานะครับนะครับซึ่งนะรอบนี้ผมว่าน่าจะมีความตึงอยู่พอสมควรครับ feedback กันได้นะครับก็เหมือนเดิมครับ beta 1สัปดาห์อดทนกันก่อนครับส่วนตู้กาชานะสิ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นเรื่องของเกียร์นะครับ Ranger ของเดือนนี้ผมมองว่าถ้าไม่ใช่คนที่เป็นสายวิ่งต้องการ Ranger มา buff คะแนนวิ่งเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่สิ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นโคตรแสงกับโคตรมืดนะครับซึ่งโคตรแสงก็น่าจะมาประมาณศุกร์12แถวๆนั้นแหละ12 13 14 15 16ไม่เกินนั้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้น1สัปดาห์ก็จะเป็นโคตรมืดฉะนั้นเนี่ยวางแผนการเปิดกาชากันให้ดีๆนะครับใครที่ ruby หมดตั๋วกาชาหมดนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับ NK Shop ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวได้ทันทีตอนนี้ปลอดภัยแน่นอนนะร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมถูกในเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับแต่ว่ามีบริการกดแพ็คให้ได้นะสำหรับ Android นะครับอันนี้ต้องรีบสอบถามรายละเอียดที่ร้านค้านะว่ามีบริการอะไรพิเศษได้บ้างนะครับรีบไปเติมกันได้เลยนะเจ้านี้นะครับมีรับเติมเกมมืออื่นด้วยใครเติมเรียบร้อยนะฝากบวกหนึ่งที่เพจครับกดติดตามกดถูกใจเพจให้ด้วยนะครับรีบไปเติมได้เลยนะครับที่ร้าน NK Shop เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้นะรูปน้องหมูสีชมพูเล่นเกมครับต้องรีบไปจัดได้เลยครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มซื้อขายดีเกม Ranger ไปเหลืองไปแดงครับเดี๋ยวแปะเอาไว้ให้อีก1ลิงก์นะเติมเกมเข้าลิงก์ไปที่ร้าน NK Shop ครับเข้ากลุ่มซื้อขายดีเกม Ranger ไปเหลืองไปแดงเข้าอีก1ลิงก์เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับช่วงนี้ต้องรีบจัดเลยนะครับ มานะ buff น้ำกับมืดนะครับ น้ำนะครับเสาเนี่ยผมว่าน่าจะยังสุ่มในแต่ละ ID อันนี้คือตำแหน่งของเสานะเพราะว่าผมมีหลาย ID เนี่ยเจอเหมือนกันครับว่า มีทั้งเสาอยู่หน้าป้อมตัวเองนะครับอยู่ตรงกลางเลยนะครับกับอยู่ระหว่างหน้าป้อมกับตรงกลางป้อมอันนี้คือหมายถึงฝั่งเรานะแต่ว่าเสาของมืดนะครับมันก็จะสุ่มมาตรงกลางๆนะครับก็จะสูงขึ้นมาฉะนั้นเนี่ยเสาหลักนะครับเสาหลักระดับพิฆาตอสูรนะก็จะเป็น buff น้ำครับผมว่ารอบนี้ตึงแน่ๆครับ Ranger ธาตุน้ำก็จะได้แค่ buff ต้าน skill ไม่ได้แบบมีอะไรโหดเหี้ยมอำมหิตมากมายแต่ธาตุอื่นๆที่ไปตกอยู่ในเสาน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราหรือฝั่งศัตรูนะครับธาตุอื่นๆนะก็จะวิ่งช้าอันนี้ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะช้าแค่ไหนผมกลัวว่ามันจะช้ามากจนมีผล Map แคบเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวิ่งช้าเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะมีผลอยู่เหมือนกันนะแล้วก็อื่นๆนะครับก็จะโดนลดหลบหลีกลดหลบ skill นะครับผมก็เลยนำน้ำมาเล่นเยอะนิดนึงนะครับซึ่งก็มีแค่2ตัวนะเพราะว่า Ranger ส่วนใหญ่เนี่ยธาตุน้ำจะแบบไม่ค่อยใช้กันเยอะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวจะมี ID อื่นอย่าง ID 2เนี่ยที่เกลือหนักมากเนี่ยธาตุน้ำเกลื่อนๆนะอาจจะได้เฉิดฉายใน buff น้ำก็ได้นะครับส่วน bot ไม่รู้นะครับ bot มันก็จะวนๆไปถ้า bot มันโหดเหมือนรอบไฟรอบไฟคือ bot โหดจริงๆนะถ้ารอบนี้ bot โหดก็น่าจะมีปัญหาอยู่เหมือนกันครับส่วน buff ของมืดก็จะเป็น buff รองนะครับแต่ว่าจะสุ่มๆขึ้นมานะก็จะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มอัตราการหลบ skill นะครับส่วนธาตุอื่นๆก็จะโดนลดพลังโจมตีแล้วก็ลดอัตราการหลบ skill ใช้เจมม่วงมาเปลี่ยนร่างเลยครับ ลดและเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยก็คือน่าจะเป็นการตีธรรมดานะไม่น่านับใน damage skill นะครับ ไม่งั้นเนี่ยน่าจะมีปัญหาอย่างแน่นอนครับมาดูกันครับผมจับ Ranger มาใช้นะครับคือถ้าเป็น ID หลักผมอะ Ranger มันเยอะมากมันก็ใช้วนๆกันไปนะแต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ Ranger ยังน้อยๆอยู่นะมีเท่าไหร่ผมว่าก็เล่นไปเท่านั้นแหละนะนะครับแล้วก็ต่อสู้กันไปนะเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่เน้นความอดทนจริงๆเน้นความอดทนเล่นกันระยะยาวนะครับคือดวงเนี่ยอันนี้มันสำคัญอยู่แล้วแต่ผมมองว่าถ้าเราเล่นได้ด้วยความอดทนนะครับมีกิจกรรมอะไรเล่นได้ตัวกาชาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่ามันก็ต้องเปิดได้บ้างแหละนะ ของผมก็มีครับ ID 2เนี่ยเกลือสุดๆแต่ก็โอเคก็น่าจะเล่นได้นะส่วน ID อื่นก็อย่างที่เห็นในคลิปนะว่าไม่ได้เติมสักบาทอยู่รอดได้นะแต่ว่ามันก็ต้องพึ่งดวงไม่ใช่น้อยอยู่เหมือนกันนะครับที่เหลือก็ฝึกปรือฝีมือนะครับตามนี้อ่ะเดี๋ยวไปลองดูนะครับนำรูเดียสมาเล่นครับจะช่วยได้ไหมนะครับ อันนี้ buff น้ำอันอย่างที่บอกส่วนใหญ่ก็จะมีไม่เยอะโอ้ยเอาชิ้นนี้มา Ranger น่าจะไปใส่ตัวนี้ไหมอ๋อมีอยู่แล้วนะครับ นี่อ่ะเขาเลือกเป็นรถแรกนะคือถ้าเกิดมีเมกูมินก็คงเลือกเป็นอัปเกรดธาตุนะครับอ่ะมีคู่นี้ โอ้โหบินด้วยครับอ่ะเดี๋ยวดูบินนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับตัวบินเขาก็จะใส่ความเร็วในการเคลื่อนที่เป็นหลักอยู่แล้วนะครับเพราะว่าบินผมก็จะแนะนำเหมือนกันครับว่าบินคือต้องให้เคลื่อนที่บินไปตีป้อมให้ได้ไวที่สุดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูของผมจะเป็นตรงนี้คือไอดีหลักของผมมาเสาน้ำเนี่ยจะอยู่ที่หน้าป้อมตัวเองตลอดเลยอ่ะแต่พวก ID รองๆของผมนะครับอ่ะมืดก็สุ่มมาหน้าป้อมเหมือนกันนะ นะครับส่วน ID รองๆของผมเนี่ย บางทีมันไปอยู่เป็นเสาตรงกลางนะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะผมไม่รู้ว่า ID หนึ่งของผมเนี่ยพวก ID รองส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะครับดูครับมันเคลื่อนที่ช้าจริงๆโอ้โหคือ Ranger กระจุกหน้าป้อมเลยนะ ตัวบินครับ แต่ว่ามันผ่านเสาดูนะครับว่าเนี่ยโดซารี่นะออกมาจากหน้าป้อมเนี่ยคือเสามันนับหมดเลยนะครับทั้งฝั่งศัตรูแล้วก็ฝั่งเรานะคือมันจะมีปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับว่าปล่อยตัวมาเนี่ยมันก็ช้า ฉะนั้นเนี่ยคงต้องมีการวางตำแหน่ง Ranger ดีๆสักนิดหนึ่งนะครับก็คือตัว buff วิ่งนะของผมเนี่ย buff วิ่งก็จะมี ซารี่ในกาปูเดี๋ยวอดูบิทคงเอามาเล่นอีกตัวหนึ่งไหม แต่ดูแล้วเฮ้ยโอเคอยู่นะ บอทไม่ได้โหดเหี้ยมอะไรมากมายนะครับเพราะว่า ลีกตรงนี้ของผมเนี่ยคือ reset มาอยู่เพชรหนึ่งผมว่าก็ตึงนะตึงอยู่เหมือนกันนะ โอ้โหเรียกได้ว่า โอ้โหน่ากลัวนะเพราะว่าปัญหามันคือตรงเคลื่อนที่ช้านะโอ้โหอควาเจอเต็มไปหมดเลยเพื่อน โอ้เกียร์ยังตึงเลยครับ เมกูมินครับโอ้แบบนี้จะสู้ได้ไหม ดู combo นะครับ หยุด5วินาทีนะครับโอ้โหอาควานะครับเมกูมินนะครับนาฬิกาปู่นะครับ อันนี้สู้ยากก็จะไม่สู้อย่างที่บอกตรงนี้จะค่อนข้าง ตึงอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ครับโอ้โหอาควาเจอเยอะมาก อาควากับเรมเต็มไปหมดเลยอ่ะลีกแถวนี้อ่ะทีมนี้น่าจะพอได้อยู่นะครับ เบาล็อกนะอย่างที่บอกครับอยู่แถวนี้ครับเบาล็อกนี่คือใช้กันแบบตึมตึมตึงตึงเลยครับ เดี๋ยวลองเล่นรอบนี้ก่อนดูนะครับว่าถ้าไม่ใช่น้ำนะครับ Ranger ไม่ขยับออกมาเลยครับดูครับนี่เอลงเอเลนครับคือมันจะนับตั้งแต่หน้าป้อมตัวเองเลยนะอย่างที่บอกครับว่าเสา buff เนี่ยมันนับหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งเรากับฝั่งศัตรูนะครับอาเจมม่วงเปลี่ยนร่างตึงๆโอเคนะครับ โอ้โหแต่เราขยับออกไปไม่ได้เลยว่ะ เละเลยครับโอ้โหอันนี้เดี๋ยวคงต้องมีการปรับ ตำแหน่งการใช้ Ranger นิดนึงคือเอา buff ให้มันหลุดออกไปก่อน ไม่งั้นเนี่ยมันแบบว่ากระจุกตัวอยู่หน้าป้อมนะก็มีความเสี่ยงเลยนะครับที่จะโดนครับกดอยู่หน้าป้อมตัวเองนะ พัดมาแล้วแต่เขาน่าจะเดินมาไม่ได้ดูนะครับเดินออกมาไม่ได้จริงๆนี่ครับกว่าจะขยับออกมาครับคือมันมืดอยู่ที่หน้าป้อมตัวเองดูครับเจม่วงนี่เจม่วงครับแต่ว่าผมใส่เกียร์ตี skill โดนแน่นอนนะ ในคลิปนะครับคลิปแรกของวันนี้ก็แนะนำไปแล้วครับเรื่องของการเปิดเกียร์นะ ยุคนี้ครับต้องตี skill โดนแน่นอนครับ จะช่วยได้เยอะมากผมใช้คำว่าช่วยได้เยอะมากดีกว่านะเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าสมมุติเราอยู่ในลีกเริ่มต้นนะครับลีกล่างๆนะครับ Ranger กับเกียร์เหนือกว่าเนี่ยเราจะเก่งแบบก้าวกระโดดจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าขึ้นมาอยู่ในลีกที่สูงขึ้นแน่นอนครับเราต้องเจอ Ranger นะครับตัวพอๆกันนะเกียร์พอๆกันนะอันนั้นก็จะค่อยไปวัดกันที่รายละเอียดเชิงลึกอันนี้เดี๋ยวผมปรับ Ranger นิดนึงผมเอา อนุบิสมาดีกว่าเดี๋ยวเอาอนุบิสไว้ทีมนี้ แล้วเดี๋ยวเอาปู่นะครับโหตัวไหนออกดี เลือกยากจริงๆครับเอาเมกุมินถอยมาหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเราต้องการเอา buff นะครับ เนี่ยไอดีเนี้ย Ranger ผมเยอะนะคือก็ใช้ตาม เอาตามที่เราชอบดีกว่านะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยใช้ตัวไหนแล้วมันดีก็เอาตามนั้นครับ เราต้องเลือก9ดาวใช่ไหมแล้วก็เอาปู่ขึ้นมาครับ โอ้โหเอาตัวไหนออกดี เอา โอเคเอาตัวนี้ออกดีกว่า9ดาวนะอยากจะร้องไห้นะครับคือคนก็จะบ่นเยอะนะว่าแบบเฮ้ย Ranger ที่เราขึ้นมาเป็น9ดาว max แล้วอ่ะแล้วมันโดน nerf ไปหมดแล้วครับผมก็ใช้นะคือถ้าสุดท้ายแบบไม่อยากใช้ก็ต้องหลุดทีมไปนะครับคือไม่รู้จะทำไงจริง เพราะว่าปั้นมาแล้วครับคือผมเองก็ยังโดนนะไม่ใช่ว่าแบบคนอื่นโดนกระทำนะผมเองก็โดนกระทำครับ เพราะว่า Ranger มันเก่งมากๆแต่เล่มเนี่ยผมว่าก็ยังเก่ง ได้อยู่นะเล็มครับผมก็ยังใช้อยู่นะครับช่วย buff ออกไป โอ้ยฝั่งเขาก็มี buff วิ่งอยู่เหมือนกันครับมาดูครับเจมม่วงตัวตึงครับ ครับแบบแคบนี่ต้องรีบจัดการก่อนนะครับอย่าให้มาโดนกดที่หน้าป้อมตัวเองจะดีที่สุดนะครับ แล้วดูนะระยะนี้ครับระยะทำการของเจมม่วงนะครับคือมันข้ามด้วยนะคือเจมม่วงมันข้ามอยู่นิดนึงนะครับนี่ระยะนี้ก็คือหน้าป้อมศัตรูโหถือว่า เป็นตัวตึงนะ ใครมีเจมม่วงครับปั้นมาได้เลยครับส่วนคนที่ยังถามอยู่นะว่าแบบเจมม่วงจะมีโอกาสเป็นตัว9ดาวไหมมีโอกาสบอกไปแล้วครับว่า ฝั่งแสงครับก็จะเป็น ตัว อาม่านะครับกับเจสสิก้าแสงครับฝั่งมืดก็จะเป็นโยมิกับเจมม่วงแต่มาเมื่อไหร่ไม่รู้ครับเพราะว่าเหมือนแบบภารกิจเขาก็เยอะนะปัญหาในเกมก็เยอะครับนู่นนี่นั่นโน่นครับเขาก็ต้องค่อยๆ ทำไปทีละจุดนะครับฉะนั้นเนี่ย Ranger เก่าทำเป็น9ดาวนะครับก็จะเป็นแสงมืดนะครับเพราะว่าตัวปกติก็เป็นแผนที่อยู่ใน NFT ส่วน NFT ผมก็ไม่รู้ว่า จะแบบกลับ BT ตอนไหนไปเจอปัญหาอะไรหรือเปล่าติดข้อกฎหมายอะไรไหมนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะ ภาพรวมผมว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะบอทอาจจะยังไม่ได้โหดร้ายอะไรมากแต่เดี๋ยวกลางสัปดาห์ค่อยว่ากันอีกทีครับ ผมก็แนะนำนะขุด Ranger ตัวธาตุน้ำเดี๋ยวมีคอนเทนต์แน่นอนครับ จะเป็นตัว อะไรอะซารี่เฮดพิทนะครับซารี่ทาวินชีนะครับเพราะว่ามันจะไม่โดนเคลื่อนที่ช้าใช่ไหมมันวิ่งเข้าตำแหน่งมัน stun มันก๊อปปี้อะผมว่าเถื่อนนะครับงานนี้มีเถื่อนแน่นอนอันนี้ผมขอทดสอบที่ไอดีหลักก่อนนะว่าแบบว่าเฮ้ยตัวประมาณนี้ ก็ได้อยู่นะครับ แต่เท่าที่เห็นแล้วนะ เจมมืดนะครับตัวตึงอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตำแหน่งทำการคือเจมมืดก็จะโดนเคลื่อนที่ช้าอยู่เหมือนกันนะว่าไม่ใช่ไม่โดนนะ ไม่ใช่ไม่โดนครับแต่ว่าระยะทำการของเขานี่คือ หยุดเสาร์อาทิตย์ไม่ใช่ตำแหน่งเนี่ยคือมันเปลี่ยนร่างแบบว่าพอดีเลยนะเดี๋ยวดูครับตำแหน่งนะบดูครับนี่เปลี่ยนร่างตึงมากบอกเลยครับ ตัว A PVP ครับในตอนนี้เลยครับ แล้วก็หมวดอื่นๆนะ นี่แต่ว่าก็อย่าประมาทมากนักนะครับ Ranger มีขึ้นมีลงครับคือมี buff ขึ้น buff ลงตลอดเวลาครับผมถึงบอกนะ บอกโดยตลอดครับว่า Ranger นะครับบางตัวมันก็แบบตาม patch อะตาม patch ตาม meta อะไรก็ว่ากันไปครับ เขาก็มี Ranger นะครับมีทั้งตั้งใจบ้างไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งใจก็คือเป็นเรื่องของการปรับ patch นะครับ Ranger บางตัวบทจะดีก็ดีใจหายครับบทจะแย่ก็คือแบบว่า ก็ต้องคัดออกจากทีมครับ แต่วันนี้เราเห็นเลยนะว่านะครับเทคนิคก็คือต้องมีการปรับตัวกันบ้างครับคือ Ranger เนี่ยอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องมาใส่เกียร์วิ่งก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเบียดเกียร์อื่นๆที่เราใส่อยู่นะครับก็แนะนำเป็นตัว buff วิ่งจะดีกว่าฉะนั้นเนี่ยคือใครมีนาฬิกาปู่นะครับใครมีอนูบิสนะครับหรือมีตัวอื่นที่เป็นตัว buff วิ่งปกติอยู่แล้วที่เป็นตัวที่ใช้ดีๆนะอันนี้ก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะแน่นอน นะครับส่วน Ranger นะครับตัวที่ระยะทำการเนี่ยความแคบขนาดนี้มันแบบถึงพอดีโดนพอดีนะ ครับก็จะเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับที่อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับจำเป็นนะผมว่ามีผลค่อนข้างจะมีผลอยู่เหมือนกันนะครับ อย่าง Ranger ตัวบินนะครับ ก็มันก็จะเคลื่อนที่ช้าตั้งแต่เริ่มเลยครับกว่าจะบินมาถึงนะ โอ้โหนี่บอทเถื่อนมากครับพัดก่อนเลยครับเราต้องรีบจัดการศัตรูก่อนครับ นี่ต้องรีบพัดไปให้มันขยับช้าๆอยู่หน้าป้อมนะตรงนี้ถือว่าค่อนข้างจะมีผลนะเพราะดูนะครับว่าถ้าศัตรูไม่มีตัว buff วิ่งหรือไม่ได้ปล่อยตัวออกมาพอดีครับ นี่พัดกลับไปอยู่ที่เดิมก่อนโอ้โหนี่มี buff วิ่งออกมาแล้วนะ นะครับโอ้อนุบิสนะครับยังจำเป็นอยู่มากๆไม่ไหวครับอันนี้ตึงแล้ว แบบนี้ผมถือว่ายังค่อนข้างโอเคอยู่นะตรงที่ว่าบอทมันอาจจะไม่ได้เถื่อนแบบเถื่อนจนน่าเกลียดอะรอบไฟคือผมเล่นไม่ได้ครับเล่นไม่ได้คือไม่ไหวจริงๆนะครับเรียกได้ว่าพึ่งเกมตั้งรับเป็นหลักเลยครับส่วนรอบนี้เดี๋ยวผมจะลอง ดูก่อนนะ นะครับมีการปรับทีมในเกมตั้งรับกันบ้างนะครับ รูเดียสเอามาใช้เนื่องจากว่ารูเดียสผมก็ยังเป็น combo หยุด5วินาทีนะก็เอารูเดียสมาใช้ครับคือจริงๆนะผมมองว่าให้ใช้ Ranger ธาตุน้ำที่มันอาจจะแบบว่า เหมือนไม่โดนปัญหาแล้วออกมาเถื่อนได้นะ เดี๋ยวผมใช้เจมมืดแล้วกัน เพราะผมว่ามันเปลี่ยนร่างค่อนข้างจะโกงครับแล้ว map แคบๆแบบนี้น่าจะช่วยได้เยอะครับส่วนดาวินชีเดี๋ยวไว้รอดูคลิปถัดๆไปแล้วกันนะไอ้ทีนี้ดาวินชีผมก็มีปั้นพึ่งปั้น max โอ้ย max หมดเลยนี่ว่า เดี๋ยวไว้มีโอกาสมาเล่นให้ดูนะครับว่าใช้ดาวินชีนะครับใช้สาลี่เห็ดพิษนะครับหรือแม้กระทั่งทำออกมาแน่นอนครับเดี๋ยวมีคอนเทนต์อย่างแน่นอนนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมลองปรับทีมประมาณนี้ก่อน นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงมาบอกกันได้นะครับว่า เป็นยังไงบ้างครับเสาครับเสาน้ำครับอยู่หน้าป้อมไหมหรือไม่อยู่ตรงกลางหรืออยู่ระหว่างกันนะครับเล่นเป็นไงบ้างมี Ranger แนะนำ Ranger ตัวไหนก็มาคอมเมนต์บอกได้เลยเผื่อเพื่อนๆเขามี Ranger ตัวนั้นๆอยู่นะครับก็สามารถที่จะจับมาเล่นได้นะครับซึ่งรอบนี้ก็แน่นอนครับก็จะต้องมีทั้งคนที่เจอปัญหาแล้วก็ไม่เจอปัญหาครับก็สู้ๆนะแล้วก็ feedback กันได้ครับเพราะว่าเป็น beta นะนี่ตามที่เห็นนะครับ beta ก็เป็นการทดสอบนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะต้องไปรอดูครับว่าเวอร์ชั่นปกติจะตอนไหนแต่ผมคิดว่าไม่น่าครับไม่น่าไหวนะน่าจะต้องถูกเลื่อนออกไปก่อนอันนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามดูแล้วกันครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับPVP หมุนเวียนต้องใช้คำว่าหมุนเวียนนะครับจะแบบว่าเป็นเวอร์ชั่นสมบูรณ์นะตอนไหนนะครับส่วนตู้กาชาก็อย่างที่แนะนำนะครับว่าสายฟรีนะครับตัวกาชาผมอยากเน้นให้ไปเปิด Ranger ยกเว้นว่าอยากได้มากๆ ruby ก็ต้องเอาไปเปิด Ranger ได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่า ruby ไปเปิดเกียร์รอบเนี้ยคลิปไปดูแล้วกันนะคือเกลือแบบหนักมากจริงๆนะครับ นะครับฉะนั้นเนี่ยก็เอาตามการวางแผนแล้วกันนะคือส่วนตัวผมก็ยังมองว่าเอา Ranger ตัวดีๆแล้วเดี๋ยวค่อยๆหาเกียร์ก็ได้หรือบางคนอาจจะเป็นอีกมุมนึงครับว่าเปิดหาเกียร์ดีๆก่อนแล้วค่อยหา Ranger ในอนาคตยังไงก็ได้แต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าจะเล่นในตอนนี้ต้องเอา Ranger ตัวดีๆมาเล่นก่อนแต่ในเดือนนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะก็ไปรอโคโรโบก็ได้นะครับถ้าเกิด ruby หมดตัวกาชาหมดแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ NK Shop ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวได้ทันทีเจ้านี้ปลอดภัยแน่นอน 100% นะร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับเติมถูกในเกม Ranger มีแค่ iOS แต่ร้านนี้บริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android ครับไปสอบถามรายละเอียดที่ร้านค้าได้เลยครับที่ร้าน NK Shop นะครับมีรับเติมเกมมือหนึ่งด้วยนะครับฝาก+1นะใครเติมเรียบร้อย+1กดถูกใจกดติดตามเพจให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้นะครับ ทางเพจนิดหนึ่งนะครับซึ่งร้านค้านี้ดีนะเติมค่อนข้างจะไวครับที่ร้านน้องหมูเล่นเกมครับไปตามลิงก์ได้เลยนะครับที่ร้าน NK Shop ส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มซื้อขายดีเกม Ranger ไปเหลืองไปแดงครับก็เข้าอีกลิงก์หนึ่งได้เลยครับเดี๋ยวแปะเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ